คุณไอ คุณไอคะ คุณอติมาค่ะ รีบใส่ท้องปลอมเร็ว
พี่ติมาเหรอ
ใช่ค่ะ รีบๆเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ไอซ์ พี่บอกแล้วใช่ไหมครับว่าอย่าเล่นน้ำ เดี๋ยวไอซ์จะไม่สบายเอานะ
ฉันก็แค่แค่ร้อนอ่ะพี่อติก็เลยออกมาว่ายน้ำ
ถ้าไอซ์ร้อนทำไมไม่ไปอยู่ในบ้านล่ะครับเปิดแอร์เย็นๆดีกว่านะ
คือฉันฉันอยากเปลี่ยนบรรยากาศด้วยอีกอย่าง ว่ายน้ำมันก็เป็นการออกกำลังกายของคนท้องด้วยนะ แล้วก็ฉันก็มีมุกคอยดูแลอยู่นี่ไง
พ่อคะ ผู้หญิงคนนั้นกำลังโกหกเราอยู่ค่ะ
มิลิน น้ารู้นะลูกว่ามิลินไม่ชอบหน้านะแต่มิลินไม่เห็นต้องแต่งเรื่องโกหกแบบนี้เลยนี่
มิลินลูก เดี๋ยวในอนาคต นาไอซ์ก็จะเป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วนะ แล้วตอนนี้ นาไอซ์เขาก็ท้อง น้องชายของมิลินอยู่นะ ฉะนั้นเวลามิลินจะพูดอะไรเนี่ย ต้องให้เกียรตินาไอซ์ด้วย เข้าใจไหม
ไม่ค่ะ
มิลิน มิลินลูก
คุณมิลิน
ไอ
คุณไอ
ปลอดภัยแล้วไอไม่เป็นไรแล้ว เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ครั้งเนี้ย ลูกสาวคุณทำเกินไปนะ ถ้าคุณไม่ยอมส่งมิลินไปโรงเรียนประจำ งานแต่งเราจะไม่มีวันเกิดขึ้นนะ
ครับ เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับมิลินให้
คุณหนูคะ คุณหนูไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
หนูก็แค่อยากพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าสิ่งที่หนูพูดมันคือความจริง
แต่คุณหนูเป็นเด็กอยู่นะคะ ไม่ควรทำแบบนั้นกับผู้ใหญ่นะ
พี่มุกเชื่อในสิ่งที่หนูพูดใช่ไหมคะ
พี่มุกคิดว่า คุณไอไม่ได้เป็นแบบที่คุณหนูคิดหรอกค่ะ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวพี่มุกหาอะไรอร่อยๆให้คุณหนูกิน จะได้อารมณ์ดีไงคะ ดีไหม
โอเคค่ะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้อยู่กับคุณทุกวันนะฮึ
ถ้าคุณอยากเจอผมทุกวัน คุณก็ต้อง
แม่บ้านฉันเองอะ มีอะไรก็ว่ามา ฉันบอกกี่หนละว่าจะเข้ามาให้เคาะประตูก่อน
ขอโทษด้วยค่ะ
งั้นผมไปซ่อมสระว่ายน้ำต่อนะครับ
มีอะไรก็ว่ามา
คือหนูมีเรื่องจะถามนะคะคุณไอซ์ เรื่องที่ มุกขอเบิกเงินล่วงหน้าเพื่อไปจ่ายค่าผ่าตัดแม่นะคะ มุกจะได้เมื่อไหร่เหรอคะ
ก็ถ้าเธอไม่ปากป้องเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเนี่ย เธอรออีกหน่อยเถอะ รอให้ฉันได้เป็นคุณผู้หญิงของบ้านหลังนี้ก่อน แล้วฉันจะโอนให้ เข้าใจนะ
ค่ะ
มีอะไรจะทำก็ไปทำเถอะ
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
เปล่าจ้ะ มิลินมีอะไรกับน้าหรือเปล่า
หนูแค่จะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเรื่องเมื่อวานเนี่ยน้าไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรมิลินหรอกเพราะยังไงเนี่ย เดี๋ยวน้าก็ต้องได้แต่งงานกับพ่อน่ะละ อีกหน่อย น้าก็จะได้เป็นแม่หนูเต็มตัวแล้วนะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
พี่มุกโกหกหนูอ่ะ
โกหกอะไรคะคุณหนู
พี่มุกรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ท้อง แต่พี่มุกโกหกหนูว่าเขาท้องอ่ะ
คุณหนูคะ พี่มุกขอโทษนะ พี่มุกมีความจำเป็นจริงๆที่ต้องโกหก
พี่มุกบอกหนูมาอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ที่พี่มุกคอยดูแลหนูกับพ่อเป็นอย่างดี พี่มุกแอบชอบพ่อหนูใช่ไหมคะ
คือว่า
โอเคค่ะ หนูได้คำตอบแล้ว หนูรู้แล้วค่ะว่าหนูต้องทำยังไง พ่อคะมาช่วยสอนการบ้านหนูได้ไหมคะ
มิลินลูกพ่อยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลย มิลินทำเองไปก่อนนะคะ
พี่มุกขามาช่วยสอนการบ้านหนูได้ไหมคะ
ได้สิคะคุณหนู ไหนดูสิ หนูต้องอ่านตรงนี้ก่อน
นะ
คุณหนูกินเลย
เธออร่อย
อืม
พี่มุกเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหนู
เป็นอะไรหรือเปล่าครับดื่มน้ำก่อนดีกว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เรากำลังจะแต่งงานแล้วอติ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรอ่ะ มุก
ค่ะ
เธอมีอะไรจะบอกฉันไหม หมายความว่ายังไง
มุกไม่รู้เรื่องนะคะ มุกขอตัวกันค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องไปไหน บอกฉันมา ว่าเธอสนิทกับใครมากที่สุด ถ้าไม่บอก ฉันไล่เธอออกแน่
อย่าไล่มุกออกเลยนะคะคุณอติ คือถ้ามุกไม่ทำแบบนี้เนี่ยแม่มุกต้องแย่แน่ๆเลยค่ะมุกขอโทษนะคะคุณอติ
เธอพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
คือว่า คุณไอไม่ให้มุกบอกเรื่องนี้กับใครอะค่ะ ไม่งั้นมุกจะไม่ได้เงินรักษาแม่ มุกก็เลยต้องทำแบบนั้นนะคะ คุณอติให้อภัยมุกนะคะ มุกขอโทษค่ะ
นี่ไอซ์โกหกฉันงั้นเหรอ นี่ฉันโดนหลอกงั้นเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ ฉันก็จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบไอซ์ แล้วอีกอย่าง ฉันก็จะได้ทำตามหัวใจตัวเอง
คุณอติ หมายความว่าไงเหรอคะ
ไม่มีอะไรอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
ทำไมไม่รับอ่ะ
อะไรคะเนี่ย
มุก แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้แค่ใครสักคน
ทำไมไม่รับนะพี่อติ แกมาที่นี่ทำไมเนี่ย
มีคนบอกว่าคุณท้องลูกของผม ผมก็มารับคุณกับลูกกลับบ้านไง คุณอยากอยู่กับผมตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะพาคุณหนีไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดกัน